ของใหม่ทั้งหมดในเครื่องนี้ประกัน สาม ปีไม่มีชิ้นไหนที่เป็นมือ สอง กับสเปคจัดหนักจัดเต็มในงบ สี่หมื่น ถ้วนๆ กลมๆ นะครับ สเปคในเครื่องนี้ครับ เป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสาม ครับ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ สิบ Core สิบหก Thread Turbo สี่จุดหก นะครับ แล้วก็แรมเป็น สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Viper Gaming นะครับ ก็คือใส่ สิบหก จิก สอง แถวนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ จาก Patriot นะครับ หนึ่ง เทราไบต์ มาพร้อมการ์ดจอ Inno ทรี ดี อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง จิก โอ ซี นะครับ เป็นตัว สอง พัดลมอย่างนี้ ชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม ใส่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ สายน้ำร้อนน้ำเย็นอยู่นี้นะครับ เมมบอร์ดตัวนี้เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก Gigabyte นั่นเอง Power Supply ตัวนี้เป็นของ Thermaltake ที อาร์ ทู เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทอยู่ในกล่องตรงนี้ เคสตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นของ ไอ ที Sonas Vampire ครับ เปลี่ยนไฟได้อย่างนี้ ปึ๊บปั๊บ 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 อย่างนี้ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เครื่องนี้ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีนะครับ ใครที่งบประมาณนี้ก็แล้วอยากได้ของใหม่ทั้งหมดเลยก็แนะนำสเปคประมาณนี้นะครับ จากร้าน BossPC ครับผม